ทีนี้เรามาลองเปิด Power BI กันเลย เชื่อว่าในห้องนี้มีแล้ว ผมขออนุญาตไปเร็วนิดนึงเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าเนื้อหาเลยนะครับ คลิกปุ่ม Start ขึ้นมาเนาะ หา Power BI นะครับ โดยปกติแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ นี่ยังหาไม่เจอ วิธีการหาไฟล์ของผมนะครับ บางคนก็บอกว่าพิมพ์คำว่า Power BI เข้าไปเลย แต่ผมมักจะถือไมค์มือนึง แล้วก็อีกมือนึงถือเมาส์เนาะ ผมก็จะคลิกที่ตัวอักษรที่มันแบ่งกลุ่มไว้นะครับ คลิกไปที่ตัวอะไรก็ได้สักตัวหนึ่ง ผมคลิกที่ตัว B นะครับ ปั๊บ มันจะย่อลงมาแบบนี้ครับ แล้วผมก็คลิกที่ตัว P เพื่อหา Power BI นะครับ ปั๊บ อ้าว ไม่มี งั้นลองคลิกที่ตัว M มันอาจจะขึ้นว่า Microsoft ปั๊บ อ้าว ไม่มีเหรอ เฮ้ย หรือว่าเขารีเซ็ตเครื่องใหม่ มีอยู่ในเดสก์ท็อปอยู่แล้วเหรอครับ อ๋อ ต้อง search เอา ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมหาไม่เจอนะ พิมพ์คำว่า power นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาเนาะ คลิกปุ่ม start เนาะ อ๋อ มันมี อันนี้ Windows นี้มันอยู่ข้างนี้แหละ แล้วก็พิมพ์ power P O W นี่ครับ power จะเห็น Power BI Desktop ขึ้นมา ต้องขอโทษเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าทำไมมันหาไม่เจอ ก็พิมพ์ในปุ่ม search เนาะ แล้วก็มันจะหาให้เราได้อย่างเร็วนะ นี่มันคือ recommend ของ Microsoft เวลาที่จะหาโปรแกรมนะ เขาให้พิมพ์ search เอาอย่างนี้นะครับ โอเค คลิกแล้วก็คลิก Power BI Desktop พอเปิดขึ้นมาครั้งแรกถ้าเราไม่เคยใช้นะ อ้าว นี่ก็เครื่องเก่านะ มีชื่อผมด้วย มันก็จะถามว่าให้ sign in ไหม จริงๆแล้วถ้าเราใช้ Power BI Desktop เฉยๆ เราไม่ได้หวังว่าเราจะไปแชร์ให้ใครนะ เราจะแบบจะแชร์ให้เพื่อน เราจะแค่ copy ไฟล์ไป แล้วก็ให้เพื่อนเปิดดูอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง sign in ก็ได้ สามารถใช้งานได้ แต่การ sign in เนี่ยจะช่วยให้เราเข้าถึงพวก OneDrive แล้วก็แหล่งข้อมูลอื่นๆที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ ยังไม่ต้อง sign in ก็ได้ เดี๋ยวผมให้ sign in อีกครั้งหนึ่งตอนที่อะไรนะ ตอนที่เรา publish ขึ้นเว็บกันนะครับนะ พอปิดไปปุ๊บนะครับ มันก็ยังขึ้นหน้านี้อยู่เนาะ นี่มันยังจำว่าผมเคย sign in เครื่องนี้ไว้นะ ถ้าผมบอกไม่สนใจก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ ปรับ ปิดไปนะครับ ก็ไม่มีอะไร จะสังเกตเห็นว่าด้านบนนี้ ผมยังไม่ได้ sign in นะครับ ถ้า sign in แล้วก็จะเป็นรูปหน้าเราเนาะ นี่ยังไม่ได้ sign in นะครับ เร็วไปยกมือได้นะครับ เดี๋ยว ดูสไลด์เขาแนะนำอะไรต่อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลงเสร็จปั๊บ อันนี้เขาบอกให้ sign in นะผมดื้อนะครับ